ค่ะคราวนี้ว่ากันด้วยเรื่องของกลุ่มผู้ชุมนุมว่าด้วยเรื่องของสถานการณ์โควิดอยู่ในตอนนี้อันนี้มารวมกันเลยค่ะเพราะแกนนำชุมนุมม็อบติดโควิดนะคะอันนี้อ่านไป 2ข่าวพร้อมกันว่ากันเรื่องโฆษกกรมราชทัณฑ์เนี่ยนะคะออกมาชี้แจงกันแบบละเอียดยิบเลยว่าด้วยเรื่องของความคืบหน้าอาการป่วยของแกนนำม็อบที่ติดโควิดโดยบอกว่าทั้งหมดเนี่ยสัญญาณชีพปกติคราวนี้กรณีของนายชาติชายแก่ดำไปตรวจเจอฝ้าที่ปอดเนี่ยนะคะก็ได้ส่งให้แพทย์เนี่ยนะคะได้เข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะนายธวัชชัยชัยวัฒน์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์และโฆษกกรมราชทัณฑ์นะคะเปิดเผยว่ากรมราชทัณฑ์ขอรายงานสถานการณ์แล้วก็การควบคุมดูแลตัวของผู้ต้องขังนะคะที่เป็นกลุ่มผู้ชุมนุมที่ออกมาเรียกร้องทางการเมืองให้ประชาชนได้รับทราบและสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องบอกว่ากลุ่มผู้ชุมนุมทางการเมืองที่ติดโควิด
ครับ
-19 ที่ถูกส่งตัวเพื่อเข้ารับการรักษาที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์5รายมีพริชชิวรักษ์หรือเพนกวินพรหมสรวีรธรรมจารีหรือฟ้าภานุพงษ์จากนอกหรือไม้ชาติชัยแกดำและจตุพัฒน์บุญยพัฒน์รักษาหรือไผ่ดาวดินนะคะโดยแพทย์ประจำทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์เข้าตรวจร่างกายก็พบว่าพริชรู้สึกตัวดีถามตอบรู้เรื่องช่วยเหลือตัวเองได้หายใจเป็นปกติไม่ได้มีอาการเหนื่อย ไม่มีไข้นะคะไม่มีอาการเหนื่อยหอบนะคะมีไอเพียงเล็กน้อยทำกิจวัตรประจำวันได้ด้วยตนเองส่วนนายพรหมสรรู้สึกตัวดียิ้มแย้มพูดคุยช่วยเหลือตัวเองได้ไม่มีหอบเหนื่อยไม่มีไข้ไม่ปวดศีรษะรับประทานอาหารได้ดีขับถ่ายปกตินอนหลับพักผ่อนได้ดี สำหรับภานุพงศ์รู้สึกตัวดีนะคะไม่มีอาการหอบเหนื่อยสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ผู้ป่วยสีหน้าสดใสยิ้มแย้มพูดคุยหายใจปกติไม่มีไข้ไม่เจ็บคอไม่มีปวดศีรษะรับประทานอาหารได้ขับถ่ายปกตินอนหลับพักผ่อนได้ ละเอียดจริงๆค่ะแต่ละคนต้องบอกอาการกันชัดขนาดนี้นะคะจะได้สบายใจนะคะหมายถึงคนที่ติดตามข่าวแล้วอยากรู้ความเคลื่อนไหวไปดูต่อที่จตุพัฒน์รู้สึกตัวดีถามตอบรู้เรื่องช่วยเหลือตัวเองได้ไม่มีอาการหอบเหนื่อยมีไข้ต่ำอ่อนเพลียมีไอเล็กน้อยไม่มีน้ำมูกนอนหลับพักผ่อนได้ ขณะที่ชาติชายรู้สึกตัวดีช่วยเหลือตัวเองได้ไม่มีอาการหอบเหนื่อยไม่มีไข้สามารถนอนหลับพักผ่อนได้รับประทานอาหารได้ขับถ่ายปกติ แต่เมื่อ 28 สิงหาคมคือเมื่อวานได้รับแจ้งจากนายชาติชัยว่ามีอาการแน่นหน้าอกหายใจปกติแพทย์ตรวจอาการระดับออกซิเจนปกติพิจารณาเอ็กซเรย์ซ้ำก็พบว่ามีฝ้าที่ชายปอดนะคะ จึงได้ทำการย้ายจากโรงพยาบาลสนามไปยังหอผู้ป่วยโควิดเพื่อสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดผู้ต้องขังทั้งหมดมีสัญญาณชีพและค่าออกซิเจนอยู่ในเกณฑ์ปกติ นายธวัชชัยกล่าวเพิ่มเติมว่าในกรณีที่ Facebook ที่ใช้ชื่อบัญชีว่าเพจแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ที่เผยแพร่ข้อความและปรากฏภาพของนายวีรกิจหานปริพันธ์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์และนายแพทย์วัฒนชัยมิ่งบรรเจิดสุขรักษาการผู้อำนวยการทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์นะคะว่าเป็นผู้ยับยั้งการเซ็นย้ายตัวนายสิริชัยนาถึงหรือว่านิวและนายพริศหรือเพนกวินไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ข้อความเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ระบุถ้อยคำที่เป็นข่าวปลอมหรือ fake news สร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงหมิ่นประมาทในที่สาธารณะและมีเจตนาทำให้ผู้อื่นเกิดความเข้าใจผิดจึงได้มีการดำเนินการทางกฎหมายเพื่อแจ้งดำเนินคดีกับบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่ผลิตและเผยแพร่ข้อความดังกล่าวแล้วดังนั้นทางด้านของราชทัณฑ์นะคะกรมราชทัณฑ์จึงขอให้ประชาชนอย่าได้หลงเชื่อและขอความร่วมมือไม่ส่งต่อหรือแชร์ข้อมูลที่ยังไม่ได้รับการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนและตื่นตระหนกในสังคมค่ะ
เพจแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเนี่ยนะครับพี่จิครับนอกจากถนัดสร้างเรื่องแล้วเนี่ยยังถนัดสร้างข่าวปลอมแล้วก็
ค่ะ อืม
fake news ออกมาหลอกลวงสังคมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับตรวจสอบข่าวก่อนแชร์นะครับเพราะว่าสร้างความเสียหายให้กับสังคมเป็นวงกว้างสถานการณ์ที่ดินแดงในขณะนี้เนี่ยนะครับก็ยังคงไม่นิ่งครับแต่ว่าทางคฟ.เนี่ยก็มีความพยายามในการที่จะไล่ผู้ชุมนุมให้ถอยร่นไปที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ไปลุกไล่ต่อยังบริเวณนั้นเนี่ยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนที่เขาอาศัยอยู่ในบริเวณนั้นซึ่งทางคฟ.หลังจากมีปฏิบัติการอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ทำให้กลุ่มที่เรียกชื่อกลุ่มตัวเองว่ากลุ่มทะลุแก๊สเนี่ยถอยร่นไปอยู่ที่บริเวณ
ค่ะ
สามเหลี่ยมนิ่งๆไปแต่ว่าก็คงจะนิ่งได้ไม่นานนะครับเพราะว่าขณะนี้เนี่ยก็เริ่มมีบางคนเนี่ยก็ค่อยๆออกมายั่วยุเจ้าหน้าที่อยู่เป็นระยะระยะยังตรึงสถานการณ์กันอยู่แบบนี้นะครับก็ยังไม่ทราบว่าจะจบลงเมื่อไหร่เหมือนกันเพราะว่ามีความพยายามยั่วยุอยู่ตลอดเวลาครับ